สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เพื่อนๆสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาเบิ่งมื้อนี้มาดามเฮ็ดอิหยังมาเฮ็ดอิหยังในสวนคะ วันนี้มาดามทำมาทำอะไรในสวน มาดามเอาตำถาด มาสู่เพื่อนๆกินค่ะตำถาด มาดาม หิวตำบักหุ่ง มีตำบักหุ่งมีไส้กรอก มีผักกาดดอง มีหน่อไม้ อันนี้คือบักม่วงนะจ๊ะบักม่วง อันนี้ข้าวปุ้น อัน เป็นจั่งใดคือจั่งสับบักม่วงหลายแท้ว่าซั้นที่แรกว่าสิตำบักม่วงพี่น้องขา บัดนี้อั่น ตำบักม่วงก็อยากตำบักหุ่งก็อยาก ก็เลยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งซะบัดนี้ห่านั้นบ่อิ่มก็จั่งสิเอาบักม่วงใส่นำกันเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องพี่น้องขาสวดจุ้มกุ้ม มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อ่าป้าไก่ขาอ่าเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะป้าไก่ ยายลิน อ่ายายนุชเจ้าอย่าไปเลาะหลายเด้อมากินตำบักหุ่งกับมาดามยายนุชสายเลาะเลาะจนหลงทางกลับบ้านเจ้านี่มาให้มามาดามกำลังสิแซ่บแล้วนี่ มาจ้ะมามามาตำปลาร้านัวๆส้มตำ พี่นะมาดามสิลุยเลยได้บาดเนี่ยมาดามสิกินแล้วนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล เสียงดังเป็นจั่งซั้นละหมาหมาเริ่มสิตื่นแล้ว หมากวนพี่น้องค่ะ อืมแซ่บคัก มาจ้ะมาเพื่อนๆทุกคนมาจ้ะ แซ่บน้องนีนามาเด้อจ้ะน้องนีนา เพื่อนๆทุกคนทั่วโลกค่ะมาเด้อจ้ะมากินกับมาดาม แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บ ผักกาดดอง แดดร้อนๆแซ่บ วันนี้มาดามมากินให้เพื่อนๆชมนะคะ มากินอยู่ใต้ต้นบักมี่ ต้นบักมี่อยู่ในสวนพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นยั่วๆ ข้าวปุ้นมาเลเป็นแบบนี้เหรอพี่น้อง บ่คือข้าวปุ้นบ้านเรา ข้าวปุ้นบ้านเรามันเหนียว ข้าวปุ้นมาเลก็คือเส้นหมี่พี่น้องค่ะ มาสิตำบักม่วงมึงเนี่ยพี่น้องค่ะมาดามสิกินหมดบ่เนี่ย มาแล้วจ้ามากินนำกัน บ้านติดถนนก็สิได้ยินเสียงรถในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวนติดถนน จักสิเป็นแนวใดดอกมาดาม เห็นแต่ซุ้มเขาเจ้ากินเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่อีปูปูนา ผู้ใดมีปูนาเอามาส่งมาดามหน่อยได้อจ้ะเด้อ ใครใครมีปูนาเอามาส่งมาดามหน่อยนะคะ ที่มาเลเซียหาปูนาไม่มีค่ะ ใส่กรอกพี่น้องคะใส่กรอก คลิปนี้ก็สิบ่ได้ฝอยดอกเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มาดามจะมากิน ตำบักหุ่งให้เพื่อนๆชม คลิปหน้าจึงสิฝอยจ้ะคลิปหน้าค่อยฝอยกันเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ แดดร้อนๆปลาแดกนัวๆปลาร้านัวๆ ปลาแดกมะเลก็แพงแพงพี่น้องค่ะ แพง ขวดละสิบสี่สิบห้าเหรียญ สิบสี่สิบห้าเหรียญก็ เติมเลขศูนย์ไปนะคะราคาเท่าไหร่ แพง ปลาแดกแพงมาก ตำถาด รถแล่นดีดีพี่น้องคะ ได้ยินแต่เสียงรถ แซ่บพี่น้องจ๋า มาเลยค่ะ หน่อไม้มาดามก็ไปหา ไปหาในป่า จั่งใดจั่งสิได้กินบักม่วงพี่น้อง สิเป็นกล่องข้าวน้อยขาแม่พี่น้องมื้อนี้ กินบ่หมดบัดเนี่ยบักม่วง อืม นี่ล่ะเพิ่นว่ากล่องข้าวน้อยขาแม่ ตอนหิวอั่น กินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มพะนะ บัดนี้เริ่มสิอิ่มแล้วเดะบัดนี้ บักหุ่งบักม่วงก็เลยสิบ่ได้กิน น้ำตำบักหุ่งย้อย หน่อไม้ แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ เผ็ดหลายเลยบ่ได้คุยกับเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มาดามขอกินก่อนนะคะ คลิปหน้ามาดามสิเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ กินจนหมดพี่น้องค่ะแซ่บหลาย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ถ้านั้นจึงพ้อกันครับ มาดามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดามจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟัง คลิปนี้กับมาดามมากินส้มตำโชว์ให้เพื่อนๆชม ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามหน่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจมาดาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ